การถอดประกอบปั๊มจ่ายน้ำมันระบบน้ำมันดีเซลแบบท่อรั่ว แยกชิ้นส่วนปั๊มจ่ายน้ำมันมีขั้นตอนดังนี้ ถอดปั๊มจ่ายน้ำมันออกจากเครื่องยนต์ ถอด suction control valve หรือ SCV ออกจากปั๊มจ่ายน้ำมัน ถอดชุดลิ้นกันกลับหรือ check valve ถอดหน้าแปลนเพลาปั๊มจ่ายน้ำมัน ถอดชุดโรเตอร์ออกจากเสื้อปั๊มจ่ายน้ำมัน ถอดโอริงออกจากเสื้อปั๊มจ่ายน้ำมัน ถอดเพลาปั๊ม เมื่อทำการถอดแยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วให้ล้างทำความสะอาด การประกอบชิ้นส่วนปั๊มจ่ายน้ำมันมีขั้นตอนดังนี้ ประกอบเพลาปั๊มเข้ากับเสื้อปั๊มจ่ายน้ำมัน ประกอบแหวนรองกับฝาครอบเพลาปั๊ม ขันสกรูยึดให้แน่น ประกอบชุดโรเตอร์เข้ากับเสื้อปั๊มจ่ายน้ำมัน ใส่ลิ่มล็อกเพลาปั๊มกับโรเตอร์ ปิดฝาครอบโรเตอร์ขันสกรูให้แน่น ประกอบชุดลิ้นกันกลับ ประกอบลิ้นกันกลับเข้ากับเสื้อปั๊มจ่ายน้ำมัน ใส่โอริง SCV เข้ากับเสื้อปั๊มจ่ายน้ำมัน ประกอบ SCV เข้ากับเสื้อปั๊มจ่ายน้ำมัน ตรวจเช็คความเรียบร้อยในการประกอบอีกครั้ง ประกอบปั๊มจ่ายน้ำมันเข้ากับเครื่องยนต์ ตั้งมาร์คเฟืองปั๊มให้ถูกต้อง เป็นอันเสร็จขั้นตอนในการประกอบ ขอจบขั้นตอนการนำเสนอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ